หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เล้ง-แสตมป์มาร่วมงานมายา
ครับ ครับเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะครับ
<laughs>
เล้งณัฐพลนะครับนักแสดงจากซีรีส์วายพีเรียดลอยแก้วครับ
ครับผมสแตมป์ภวศินนะครับนักแสดงนำจากซีรีส์วายพีเรียดลอยแก้วครับ
ครับผม
มาร่วมเดินงานของมายาทีวีอวอร์ดวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับงานที่นี่
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับมีศิลปินมาเยอะมากมายแล้วก็แฟนคลับยกทัพกันมาเลยก็ว่าได้ครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆใช่ก็ของผมว่าเป็นปีที่สองแล้วทุกปีอาจจะใหญ่ขึ้นทุกปีจริงๆแล้วก็มีศิลปินแบบมากมายก็ได้กระทบ
ตื่นเต้นมาก
ไหล่ศิลปินดาราก็ตื่นเต้นมากๆครับผม
ใช่
ทีมชุดเรามาในทีมอะไรเหมือนคู่กันเลยเนาะ
วันนี้นะครับเราก็มาในธีมชุดสูทแฟชั่นดำแต่เราก็ยัง คงคอนเซปต์แล้วก็ ไว้อะไรด้วยครับใช่ใช่ใช่
ใช่ครับแต่ก็มีความเลื่อมแบบเล่นแสงนิดนึงเลยครับผม
<laughs>
อ่ะอัปเดตหน่อยผลงานซีรีส์ใหม่ของเราตอนนี้ถ่ายทำที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้ถ้าไล่เรียงตามไทม์ไลน์เลยเนาะเอาทีละเรื่องก่อนแล้วกัน
ครับ
<laughs> ก็คือเรื่องที่ใกล้ on เร็วๆนี้จะเป็นซีรีส์วายแนวตั้งครับผมก็จะเป็นเรื่องเงารักใต้แสงเทียน
ใช่ครับ ครับ
on วันที่ 11 พฤศจิกายนครับทั้งหมด
ครับผม
12 EP
ใช่
ครับต่อเลยเนาะแล้วของช่อง
ใช่ก็ขอฝากเรื่องเล่าอาจารย์ยอดด้วยนะครับทางช่อง
7
7 HD ซึ่งเล้งกับแสตมป์เป็นพระเอกทั้งคู่เลยแต่คนละตอนกันนะครับแล้วก็มีซีรีส์แนวตั้งนะครับซึ่งเล่นด้วยกันแต่แยกแยกแยกหญิงชายปานดวงใจครับบอกเลยว่าถึงพริกถึงขิงแล้วก็น้ำเน่ามากเลย <laughs>
อ๋อเหรอ สำหรับบทบาท character ที่เราพอจะแบบ spoil ได้เป็นยังไงกับซีรีส์แนวตั้งของเรา
เอาเรื่องอะไรก่อนนะครับ
เอาเรื่อง
เรื่องแรก
ได้
เงารักใต้แสงเทียนก่อนcharacter จริงๆ character นี้ก็ยังใช้ชื่อเดิมครับเพราะว่าเราภาพจำเป็นลอยกับแก้วแต่ว่าคนละไทม์ไลน์กันแต่ว่าจริงๆก็เหมือนแบบคนละจักรวาลแหละแต่เราใช้ชื่อคำว่าลอยแก้วจะคล้ายๆแบบว่าเขาเรียกอะไรเดียใครเป็นท่านประธานตัวจริงอะไรแบบเนี้ยเราจะมีความแบบเล่นใหญ่ใครจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทตัวจริงแล้วก็เหมือนอยากให้ติดตามเนาะว่าคือในเรื่องเนี่ยไอ้แก้วเนี่ยเป็นเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งแต่อยู่ดีๆอะทำไมคนนี้ลอยปลอมตัวเข้ามามาทำอะไรเขาเป็นขโมยจริงไหมหรือสุดท้ายหรือเขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ครับ โอ้โห ใช่ครับ ใช่ซึ่ง เส้นเรื่องของแนวตั้งนี่ก็คือจะค่อนข้างที่เล่นใหญ่มากๆอยากให้คนติดตามแล้วคือ สนุกครับสนุก
ใช่
เออเพราะมันเป็นแนวตั้งด้วย
ยากขึ้นมากๆครับเราต้องเล่น overact
ใช่ใช่โอ้ยคือด้วยความที่เป็นแนวตั้งเนาะมันต้องเล่นเล่นให้ใหญ่ด้วยสไตล์เป็นซีรีส์แนวตั้งบวกกับเฟรมภาพอะมันแคบมากๆก็ต้องใช้แบบมันก็เป็นอีก skill หนึ่งที่เราได้ฝึกเป็นแบบประสบการณ์ใหม่ๆก็ชอบมากๆจริงๆครับผม
<laughs> ใช่ครับ
ปานรักดวงใจ
ชายหญิงครับปานดวงใจนะครับก็ผมได้เล่นกับพี่สแตมแต่แยกชายหญิงซึ่งเล่นกับนางเอกวันนี้ก็มาครับพี่เกรินแล้วก็พี่บิวลลิฉัตรเยอะแยะมากมายเลยนักแสดง
เออปานดวงใจ
ไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ก็คือถ่ายเสร็จปิดกล้องเรียบร้อยรอ on air ครับกำลังทำการตัดต่อแล้วก็ทำการ PR ครับอยู่ในระหว่างขั้นตอนนี้
เรื่องนี้
เข้มข้น <laughs> เข้มข้นก็จะค่อนข้างที่ดราม่านะครับดราม่าในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรักในเรื่องของผู้เป็นแม่กับลูกครับ
ยังไงเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ปานรักดวงใจ
ครับ
อ่า
ปานดวงใจ
ยุงบิน
อะไรครับ
น้ำเน่ายุงบิน
ก็ค่อนข้างที่น้ำเน่ามากๆ
อ๋อเหรอเออ การที่เราได้เปลี่ยนเป็นแบบเล่นแบบชายหญิงอะไรอย่างนี้มันแตกต่างจากเราเล่นแบบชายชายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามว่าแตกต่างไหมก็แตกต่างครับเพราะว่าปกติเราจะเล่นแนววายแล้วเรามาเล่นชายหญิงจริงๆก็ค่อนข้างที่ทำการบ้านหนักจริงหนักมากครับ
ใช่ครับ แต่ก็อยากฝากอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนี้เพิ่ง fitting ล่าสุดเลย ก็ยังเล่นคู่กันจะเป็นเรื่องเสียงที่อยากได้ยินจะเป็นซีรีส์แนวนอนรอบนี้ก็จะเป็นแบบอีก
ถึงดังได้ยินครับ
production หนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เพิ่งจริงเพิ่งปล่อยภาพไปคร่าวๆแล้วว่าเรา
ครับ
fitting อะไรไปอะไรเงี้ยชื่อก็บอกเลยว่าชื่อหนึ่งกับชื่อเดียว ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนเนี้ยเขาเป็นโปรดิวเซอร์แต่เราเป็นศิลปินในค่ายเขา
ใช่ครับ
แต่เราอ่ะเป็นเหมือนแบบกุ๊กกิ๊กกันมานานแล้ว แต่เราไม่กล้าเปิดเผยมันเลยเป็นชื่อเรื่องว่าเสียงที่อยากได้ยิน ว่าแบบเมื่อไหร่เขาจะบอกรักเราสักทีอะไร
ครับยังกำลังจะถ่ายทำครับเรื่อง
ใช่ กำลังจะถ่าย
พอถึงนี้เป็นการร่วมงานอะไรครั้งที่สองครับได้ร่วมงานกับต่างค่ายต่างๆ
นี้
เรื่องอะไรต่างค่าย
อ๋อต่างค่าย
ต่างค่ายครับต่างค่ายใช่
ใช
่
ของ Acting Studio เนาะแล้วก็ 22 Star
ใช่แต่ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับที่ พี่ๆหรือค่ายอื่นๆที่เล็งเห็นศักยภาพของเล้ง-แสตมป์จากซีรีส์เรื่องลอยแก้วนะครับหลังจากที่ผลลัพธ์ซีรีส์ลอยแก้วของเรา on ไปก็มีต่างค่ายมาติดต่อพวกเราไปเล่นหลายค่ายอยู่ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วที่
เรียกว่านะตอนนี้คือแบบเล้ง-แสตมป์หรือว่าสแตมเล้งเดียวลูก
ครับผม
ครับอะไร
จำชื่อหน่อยเล้ง-แสตมป์หรือสแตมเล้งดี
เล้ง-แสตมป์ครับ
อ๋อ
ไหน
ก็ยังเล้ง-แสตมป์เหมือนเดิมนี่แหละครับผม
อ๋อ แรมแรม
เนาะสแตมเล้งได้ไหม
สแตมเล้ง
<laughs>
<laughs> คงจะไม่ได้ครับไปเล้ง-แสตมป์นี่แหละครับดีแล้วครับ แต่เวลาเราแยกคู่เนี่ยเราแยกไปหาชายหญิง เราก็จะไปแบบมีสาวๆของเรา แต่สุดท้ายใช่เราไม่ทิ้งกันครับ
ใช่ครับ
ยังเสิร์ฟ
<laughs>
moment จิ้นฟินให้กับแฟนคลับคู่เล้งส
ครับผม
ใช่
แตมสแตมเล้งเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับปีหน้าก็ยังมีโปรเจกต์ยังร่วมกันอีกเรื่อยๆแน่นอนครับผม
เออ
ฝากหน่อยผลงาน
ก็ฝากอันดับแรกเลยเนาะอย่าลืมเราจากรอยแก้วนะเรามาจากรอยแก้วก็ฝากซีรีส์วายพีเรียดเรื่องรอยแก้วนะยอดวิวตอนนี้ก็
ครับ
4.5 ล้านวิวแล้ว
โอ้ครับ
แล้วก็กำลังจะมีซีรีส์แนวตั้งที่กำลังจะ on นะครับเงารักใต้แสงเทียนอันนี้ก็ on ช่อง YouTube รอยแก้ว First Love เหมือนกัน
ครับ
on วันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็ฝากปานดวงใจด้วยนะครับแล้วก็มีเสียงที่อยากได้ยินเร็วๆนี้
ฝันดวงใจ ยินแล้วก็เรื่องเล่าอาจารย์ยอดช่อง 7 HD
เดี๋ยวเราจะ แล้วก็มีเครื่องสำอางแบรนด์แลมเร็วๆนี้นะครับ เราก็จะใกล้เปิดขายเร็วๆนี้มี cushion กับ lip gloss ฝากด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณคร
โอเค
ขอบัคุณนะครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ